สวัสดีครับ วันนี้ช่อง แทนชาวไร่พามาชมบรรยากาศตอนเย็นนะครับ ควายเล็มหญ้า อัปเดตสมาชิกของ คอก ของ ช่องนะครับ แทนชาวไร่ ตัวนี้เป็น สมาชิกใหม่นะครับ น่าจะได้ประมาณสัก2 เดือนนะครับ2 เดือน อันนี้ ตัวนี้เป็นแม่คอกครับ ยายเป็นยายตัวนี้เป็นยายนะครับ ครับ ฤดู แล้งนี่ก็จะเลี้ยงง่ายหน่อยครับไม่ได้ทำนาก็ปล่อย ให้หากินตามทุ่งครับ สบาย ครับ คอกก็อยู่ใกล้ๆนะครับ สวนใกล้ๆบ้าน นะครับ อันนี้ก็เป็นกองฟาง แล้วก็แปลงหญ้าหวานเลยนะครับ แล้วก็ หญ้าเนเปียบางส่วนนะครับทำเอาไว้เป็นพันธุ์นะครับ เราพาไปชมแต่ว่าตอนนี้เรามาชม ควายเลี้ยงหญ้าก่อนนะครับ บรรยากาศยามเย็นครับ รอเข้าคอก ตัวนี้ชื่อเจ้าผมทองครับ มันมีที่มาที่ไปครับ เนี่ย ตรงหน้าผากมัน เป็นเหมือนผมแตกไปครับ ก็เลยตั้งได้ชื่อว่าเจ้าผมทองนะครับ เรามาดูตัวเล็กกันบ้างนะครับ อันนี้ ออกตอน เกี่ยวข้าวครับ ตัวเล็ก ว่าไงเจ้าตัวเล็ก ตัวนี้ชื่อเจ้า กล้วยหอมนะครับ มันมีทั้งหมด10ตัวนะครับ กำลังเดินกลับคอก เดี๋ยวเราไปชมแปลงหญ้ากันดีกว่าครับ ครับ นี่เป็นแปลงหญ้าหวานนะครับ เราก็ตัดให้เวลาเรา รีบนะครับ แต่มันแก่แล้วครับเอาไว้ทำพันธุ์ ข้อดีของหญ้าหวานก็คือ กินได้เลยครับไม่ต้องบด ไม่ต้องสับนะไม่ต้องใช้เครื่องสับ ควายชอบครับ ควายที่คอกชอบมากครับ แต่ว่า นี่ครับ ศัตรูตัวฉกาจเลยนะครับ ของหญ้าหวานก็คือ ไก่ครับ นี่ฮะ พอเราตัด แล้วใช่ไหมครับ ปกติก็จะตัดจำนะครับ ตัดให้มันจำโคนเลยนะครับ ศัตรู หลักของหญ้าหวานก็คือไก่ครับไก่มันมาจิกกินครับ พอมันแตกยอดหน่อมางี้ใช่ไหมครับ ไก่มันก็มาจิกกินนะครับ มันจิกกิน กินไป กินไปกินไปจนมันตายครับจนมันไม่เกิดเลยนะครับ นี่เป็น พันธุ์หญ้า เนเปียครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น ฟาง ครับ ฟางอัดก้อนนะครับ ยังไม่ได้ทันได้ทำไอ้โครงหลังคานะฮะ ก็เลยเอาผ้าใบมา ไว้ก่อนนะครับ อันนี้ก็ ตั้งแต่ปีที่แล้วครับ เริ่มเน่าแล้ว แต่อันนี้เป็นของปีนี้ครับ ฟางก่อน เดี๋ยวเราไปชมควายที่คอกกันครับ เรามาอัปเดต คอกที่ เราทำไปเมื่อ กลางปีนะครับนี่ คอกควายสายพื้นปูนนี่ครับ เราก็จะไม่เอาขี้มันออกหมดนะครับ เหลือไว้ พอให้มันไม่เจ็บเท้านะครับ เรานี่ก็ทำเองง่ายๆครับ จากวัสดุไม้เหลือใช้ เวลาเอามูลออกเราก็จะเอาราวเหล็กออกนะครับ เอาราวเหล็กด้านหน้าออก แล้วก็จะเอารถ ไถนะครับ เกตมันออกมากองไว้ตรงนี้ครับ เอาด้านหน้า ครับ ประโยชน์ของ มูลสัตว์ขี้ควายนะครับ เราไปชมกันครับ ประโยชน์ของมูล หรือขี้ควายนะครับนี่เราก็จะเอามาใส่ผักนะครับ เป็นสวนปลอดสารพิษ นะครับ ไม่มีสารเคมี อยู่แบบง่ายๆแล้วก็ปลูกเองกินเอง นักเลงพอนะครับขี้ควายจากคอกเรา อันนี้เป็นต้นยางนานะครับ ต้นยางนา มีมะม่วง มีผักสวนครัวนะครับ ภายในสวนที่เลี้ยงควายก็จะมี ผัก แล้วก็นี่ครับเป็นแปลงพริกนะฮะปลูก พอได้กินนะครับ เท่านี้ก็ เหลือเฟือครับ ส่วนทางนี้ก็จะเป็น สะระแหน่ครับ มีมะเขือ มีไผ่นะครับ มีไผ่ เขาเรียกว่าไผ่ตรงลืมแล้งนะครับ ออกหน่อตลอดปี ขอให้เราขยันรดน้ำนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีต้นสักนะครับ เห็นไหม นะครับ นะ นี่ก็จะเห็นคอก ร่มรื่นครับ สวนปลอดสารพิษ เดี๋ยวพาไปดูหน่อไผ่ นี่เลยครับ เนี่ยประโยชน์ของมูลสัตว์นะครับ ของขี้ควายจากคอกเรา สบายครับ แล้วก็มาใส่ต้นไม้ น้อยหน่า อันนี้ก็เป็นหญ้าเนเปียชำไว้ครับ แล้วก็มีต้นไม้พะยูงนะครับ เห็นไหม ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝรั่งนะครับ ฝรั่ง เป็นฝรั่งพันธุ์ไร้เม็ดครับ ต้นยางนา ต้นสักทองครับ อายุประมาณ ผมปลูกประมาณไม่เกิน 2 ปีครับ โตเร็วมากนะ มีทั้งหมดประมาณ 10 กว่าต้นเนี่ย ปลูกเป็นรั้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe ให้ช่องแทนชาวไร่ด้วยนะครับ เราจะปิดคลิปกันด้วยนี่นะครับ ต้นยางนา ลาก่อนครับ บ๊ายบาย